ถ้าเปิดเพลงก็ติดลิขสิทธิ์อีก
อืม
ชีวิต โคตรจะรันทด อืม สองทุ่มแล้วสองทุ่มเป๊ะแล้ว สองทุ่มเป๊ะแล้ว สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับ นี่พูดเป็นหลักการสวัสดีครับ ผมว่ามันไม่ใช่ตัวผมนะ ผมว่าต้องพูดเริ่มแรกว่าถ้าใครมาแล้วกดหนึ่งหน่อยนะพี่ให้มองเห็นนี่คือตัวผม <laughs> โอเคพี่ชาย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะทักทายน้องคนนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมทักทายผมนะ เออวันนี้เรามาดูของดีดีกว่า มันไม่มีใครขายถูกเท่าผมแล้ว <laughs> เฉพาะซื้อมาเป็นหมื่นนะขายหลักพันนะเออมันก็น่าแปลกนะผมเนี่ย มีแต่ให้นะเรามีแต่ให้จริงๆ อืมแป๊บหนึ่งนะลูกพี่นะ
วินชื่อคนรับอ่ะ
หึ
ชื่อคนรับของแม่
เอาส่งไปแล้วไง
มีมีชื่อ
เอาเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะงั้น
จะเอาเป็นชื่อใคร
ชื่อวินก็ได้
ไม่ชื่อวินเป็นคนส่งแล้ว
อ๋อชื่อรับอ่ะ เนาะเราเรากดซ้ำทำไม โอเคนี่วันนี้มาดูชะมดก่อน ชะมดสวยๆนะเห็นไหม ชะมดสวยๆนะครับอือหือ สวยไม่พอนะแถมราคาโดนใจด้วยนะ สวยไม่พอแถมได้ราคาโดนใจไปด้วยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เห็นไหมว่าเจ้าของเก่าเขาใส่ดวงไว้ เจ้าของเก่าเขาใส่ดวงไว้นะครับ อืม เขาใส่ดวงไว้ นี่เราทำการแกะดวงออกเลยเดี๋ยวขอหลวงพ่อนะยก จะถอด โอเค มาบอกหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อบอกโอเคลูกเต็มที่ คือเขาจะอุดด้วยเทียนนะเห็นไหม เหนียวด้วย อือหือ สักครู่นะลูกพี่นะ ผมมองไม่เห็นไงไม่ใช่หรอก เป็นดินเป็นอะไรเต็มไปหมด ควักออกก่อนนะลูกพี่นะ <laughs> ใจเย็นนะ มันจะดู มันจะติดแดงไหมเนี่ย อ๋อ เขาเขาพันไว้นะ ก็ก็ต้องค่อยๆแล้ว อืม เห็นกระดาษไหมลูกพี่ เนี่ย กระดาษนี่อยู่ข้างในเนี่ย เขาเขาใส่ชื่อในกระดาษแล้วเขาอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ย โอ้โห กระดาษ กระดาษ กระดาษออกมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ้วน ไอครีมหนีบอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในนั้นปะ ในกล่องปะที่หนีบอะ
ไม่มีแล้ว
เออวินาที่หนีบไว้ไหนวะ
ไม่มี
เหรอ อืม นี่ เห็นกระดาษไหมลูกพี่ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะ อันนี้คือลูกค้าเขาเอามาแล้ว เขาจองแล้วนะเนี่ย ผมก็เลยขออนุญาตเขา ทำการ ทำการแกะให้ทุกคนได้ดูเลยว่า เขาใส่อะไรไปบ้างนะ ก็จะมีดิน มีดินมวลสารนะครับ แล้วก็มีเทียนนะ มีเทียนปิด อ่า อย่างที่ผมบอก ตามที่ผมบอกทั้งหมดนะครับ ใส่ชื่อแล้วก็ใส่ ใส่เป็นเทียนอุดเข้าไปนะครับ เรามองว่าหลักการที่หลวงพ่อทำไม่ได้ ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ อ่า ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ต้องเอาดวงเจ้าของเขาออกก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะใช้ไม่เกิดผลนะเออเดี๋ยวเราจะใช้ไม่เกิดผลนะ เราต้องเอาดวงเขาออกเพราะว่า เวลาพี่อันนี้มันเป็น มันเป็นเคสที่เขาเล่ากันต่อมานะว่า ถ้าสมมติว่า เราไม่เอาดวงเราใส่เนี่ย เขาไม่รู้เจ้าของไง ชะมดไม่รู้เจ้าของนะครับคนที่เขารู้เนี่ยก็คือดวงคนที่อยู่ในในตัวเขานะครับ อืม เดี๋ยวผมหาไอ้นี่ก่อน เออปันไปไหนวะ สักครู่นะ สักครู่นะลูกพี่ อืม ต้องมี ต้องมีไอ้นี่อ่ะ ผมเอาไว้ไหนวะ
แบบไหนคะ
ที่หนีบไอ้นี่ไง
แนว
แหนบอะเออ
อันนี้ เป็นไม้มันต้องวัดแบบนี้
เอ๊บ เป็นไงล่ะ เอาที่วัดไฟมาเลยนะ <laughs> มันเล็กนะมันรูมันเล็กนะลูกพี่ เราก็ต้องเลยเอาต้องเนี่ย นี่นี่ออกแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าชื่อเขาออกแล้ว นี่คือชื่อเนี่ย โอ้ไม่โฟกัสเลยอ่ะ นี่คือชื่อเจ้าของเขานะครับ โอเคนะ ผมบอกแล้วนะว่าซื้อกับผมเนี่ยผมเช็คให้ก่อนนะครับ เราแต่ว่าคนที่ผมส่งให้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เอาออกให้นะครับเพราะว่าเขาก็เขาบอกเขาจะไปเอาออกกันเอง เขาจะไปเอาออกกันเองนะอันนี้ก็คือวิทยาทานนะ ในการแกะก็คือขอยกมือขอหลวงพ่อ <laughs> คือผมไม่ได้แบบต้องพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เราเอาความสะดวกแล้วก็เอา เอาความศรัทธาบวกความสะดวกด้วยนะครับ อ่า นี่ก็ชื่อ นี่เทียนนะเนี่ย โอเค โอเคโอ้โห โอเค รู รูจบละ อ่าอันนี้อัดน่าจะอัดมวลสารนะ หรือว่า อืม เดี๋ยวดูกัน เราเอามวลสารออกก่อน อ๋อ รูบน ไม่มีนะ รูบนเขาอาจจะอุด อุดพิธีอะไรเขาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ แต่ล่างๆเป็นอุด อุดชื่อนะ เฮ้ย มีกระดาษป่ะเนี่ย เอาออกให้หมดนะ โอเค เนี่ย ใหม่ๆเลยนะพี่ นี่คือไม่มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่คือไม่มีเจ้าของแล้วนะ อ่า ไหว้หลวงพ่อ โอเค มา นี่ รูบนเนี่ย ที่แกะออกมาไม่มีชื่อไม่มีอะไรเนี่ย ก็คืออาจจะเป็น อ่า เหมือนอุด อุดเสริมดวงชะตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่มีเป็นมวลสารเป็นอะไรพวกดินพวกเทียนนะครับ ผสมกัน ส่วนข้างล่างเนี่ยใส่เป็นชื่อ แล้วก็เอาดินมวลสาร แล้วก็เอาทราย ไม่ได้เอาทรายดิ เอาเทียนเนี่ยมาพอกนะครับ ก็คือจะเป็นทำง่ายๆหมดเลย ก็เป็นเป็นพิธีกรรมของเขานะครับ อ่า มาดูรูปลักษณะหน่อย อ่า สวยงามนะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก แล้วก็พี่ชายผมจองไว้แล้ว ก็ได้ขออนุญาตเขามาทำให้ดูนะครับ เกี่ยวกับ อ่า การแกะว่ามีวิธีไงมั่ง ส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่วัดสายไฟนะครับ ก็เราก็ขูด ค่อยๆขูดนะครับ เดี๋ยวมันจะไป ไปบาดโดนเนื้อปลัดขิกนะครับ เดี๋ยวมันจะเสีย อันนี้เป็นอยู่แล้วนะ อันนี้ <laughs> ลูกพี่ อันนี้เป็นอยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่า ผมไม่ได้ซื้อผ้าเปียกมาเลย หนูมีผ้าเปียกไหมลูก
อยู่ในห้องครับ
จบ <laughs> เดี๋ยวเช็ดไปให้นะลูกพี่ เดี๋ยวเช็ดไปให้ให้เอี่ยมเลย เห็นไหมว่าตัวไม้เนี่ยมัน มันแบบ มันสวยงามมากเห็นไหม เนื้อเนี่ย เนื้อไม้เนี่ย อ่า นี่ก็ขนาดพกพานะครับ เป็นขนาดไซส์ ไซส์กำลังพอดีเลย ประมาณเท่า เท่า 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 เท่านิ้ว นิ้ว นิ้ว นิ้วชี้ผมเนี่ย อ่า ประมาณนิ้วชี้ผมนะ ก็พกได้นะ คาดเอวได้ด้วย เห็นไหม มีสายให้คาดเอว อ้าว เขามาอย่างนี้อยู่แล้วนะ เขามาอย่างนี้อยู่แล้วนะ อันนี้เขามาอยู่แล้วนะครับ ส่วนยันนะ นี่ยันเพิ่มเติมนะ ตัวนี้พิเศษแน่นอนนะครับ มียันนี้ ยันนี้อยู่ในหลังของ นางควรก็มีนะครับ หลังเนี่ย หลังนางควรสลักยันนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ายันอะไรอ่ะ ลือลาครบนะครับ ต้องมีเลขนะ อ่ะ เลขครบนะครับ มีนะเลขเจ็ดโอเคนะ อกแตก อ่า มีอะไรอีก มียันข้างสอง ยันคอหนึ่งนะครับ ยันข้างสอง ยันคอหนึ่ง อ่ะ โอเคครบนะครับ อ่า นี้ยันนะ อ่า โอเคนะชาลิ อ่า นะชาลิติ โอเคครบนะครับ หัว อ่า โอเคครบ มาดูลิ้นกระดกไหม โอเค ลิ้นตามที่เราคุยกันกระดก ที่เราเคยคุยกันไปนะครับ ตรวจเช็คให้หมดนะครับ อ่า หน้าเนอร์โอเคนะครับ ครบ หูมียันไหมมีนะครับ ฟันครบนะครับ ฟันไม่มีแตกนะ หูอีกข้างยันครบไหมครบนะครับ อ่า รูสองรูโอเคครบนะครับ เอาดวงออกแล้ว โอเค นี่คือของใหม่แล้ว นี่คือ รอเจ้าของใหม่นะครับ มาเอาดวงมาใส่ อ่า มาอธิบายก่อน ก็คือ ใส่แค่รูเดียวพอ ดวงพี่เนี่ยใส่รูเดียวก็พอนะครับ ใส่ชื่อตัวเองเขียนชื่อตัวเองไป ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แล้วเอาเทียนพอก วิธีการทำเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะดูฤกษ์ดูยามหรือเปล่านะครับ อย่างเมื่อวานวันพระใหญ่โอเค เอามาทำได้ อ่า หรือวันรอเป็นวันพระก็ได้นะครับ เอามาทำ เอาผลไม้ เครื่องดื่มกระทิงแดงนะครับ อ่า เอาเครื่องดื่มกระทิงแดงบุหรี่หนึ่ง หมากพลูนะครับ แล้วก็ดอกไม้ดอกมะลิก็ได้ อ่า จุดธูปห้าดอกนะครับ จุดธูปห้าดอกบอกกล่าวหลวงพ่อ ว่าจะนำชะมดชิ้นนี้มาใช้ มาปกปักคุ้มครองลูก มาทำให้ลูกมี อ่า ชีวิตที่ดีขึ้นหนุนดวงลูก แล้วก็ทำให้ลูกร่ำรวยขึ้นนะครับ เมื่อจบคำพูดขอหลวงพ่อแล้ว นำ นำชื่อเราเนี่ย มาใส่ลงไปนะครับ ใส่ปุ๊บ เอา เอาเทียนเนี่ย บี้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 นะ แล้วอุดให้แน่นเลย อุดให้แน่นแล้วลน อ่า แล้วเราก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วก็ กราบหลวงพ่อนะครับ อ่า ก็จะสิ้นสุดลงแล้ว แล้วเราก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็คือชะมดตัวนี้ก็เป็นของพี่แล้ว อ่า เป็นของพี่แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างอีกรูนึง เฮ้ย อยากไม่อยากปล่อยให้มันว่าง อ่ะ มีลูกไหม อยากให้ลูกก็ใส่ชื่อลูกลงไป ทำทีเดียว มีเมียไหม ก็ใส่ชื่อเมียไปนะครับ คือไอ้ที่บอกอย่างเงี้ยว่า ทำไมเราต้องทำเองนะครับคือครูบาอาจารย์เราอ่ะเขามรณะไปแล้ว ศิษย์ที่เก่งๆหลายๆคนก็มรณะไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำได้คือเราทำได้แค่ อ่าทำเพื่อระลึกครูบาอาจารย์นะครับแล้วเราต้องทำเองเท่านั้นนะพี่นะทำเองนะเชื่อในตัวเองแล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยว่าบุญส่วนนี้ลูกทำให้หลวงพ่อพีนะและวัตถุมงคลชิ้นนี้ขอให้มาก้ำกูลรับรู้และเปิดทางให้ลูกอ่าเปิดทางให้ลูกนะให้ลูกร่ำรวยนะครับโอเคก็เหมือนทำให้ ที่ทำพิธีเนี่ยเพราะว่า ทำให้หลวงพ่อรับรู้ด้วยอ่าเหมือนแบบมาบอกกล่าวหลวงพ่อว่าลูกจะเอาชะมดชิ้นนี้มาใช้ว่าเป็นของลูกเองเออ แล้วก็เราก็ได้อุดไปแล้วก็ได้ทำบุญให้ชะมด อืมชะมดก็ได้บุญด้วยวัตถุมงคลได้บุญหลวงพ่อได้บุญพี่ก็สบายใจขึ้นนะครับก็จบพิธีไปอ่ารูพี่ใส่รูบนไปของพี่รูล่างเป็นของลูกนะครับ หรือเป็นของเมียก็ได้นะครับหรือจะเป็นของพ่อของแม่ก็ได้นะหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ขอให้ให้เป็นชื่อ อ่าของของของตัวเองหรือครอบครัวดีกว่าเพราะว่าเราเป็นคนใช้นะครับถ้าไปชื่อคนอื่นเนี่ยมันก็มันก็จะแปลกนะเพราะเราเราได้เช่ามาแล้วนะครับอ่า ส่วนรายละเอียดของชะมดก็ ถือว่าสวยเลยสวยไร้ที่ติเลยนะครับ อ่าสวยไร้ที่ติเลยเห็นไหมยันเย็นเนี่ย เนี่ยสวยมาก อืม หายากแล้วนะพี่นะเนี่ยลิ้นดูดิลิ้นเนี่ย เด้งเลยล่ะ โอเคก็ถือว่า จบแล้วนะลูกพี่นะขอบคุณลูกพี่มากๆเลย ก็ได้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ให้ความรู้กันไปทุ่นๆหน้าเลยนะครับ ส่วนยันส่วนคาถาเนี่ย ลงให้ไปแล้วผมลงให้ไปแล้วถ้าไม่รู้ใครอยากได้เนี่ย ก็ทักมาผมเดี๋ยวผมส่งให้ นี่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  ถือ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 ซะว่าผมแกะของผมด้วยแล้วกันนะ อ่าเผื่อเผื่อจะมีผู้ผู้ใหญ่มาเช่านะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่มาเช่านะเราก็ถือนี่เขาเรียกว่าหัวหอมนะครับ อ่าเนี่ยหัวหอมเนี่ย เขาคนที่ผมไปเช่ามาเขาบอกว่าเขาเช่าจากวัดเนี่ยสองสองหมื่นเจ็ด ในยุคของสิบปีที่แล้วนะครับช่วงที่หลวงพ่อพีนะบูมบูม อันนี้คือสองหมื่นเจ็ดนะครับ แต่ผมเช่ามาก็ ไม่ได้ถึงเราพูดตามตรงว่าไม่ได้ถึงอ่า เพราะว่าเราต้องมาออกต่อนะครับอืมเพื่อให้ผมได้มีกำไร <laughs> อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วคือไม่มีใครชัดเจนเท่าผมหรอก <laughs> คือเรา เราอย่างน้อยอ่ะผมพี่ไม่เคยเห็นอ่ะผมก็ ถือว่าเอามาเผยแพร่ด้วยมันจะนานมันจะปล่อยนานสักแค่ไหนเราก็ถือว่าอย่างน้อยทุกคนก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้เห็นของที่มัน มันสุดยอดนะโหพี่ดูดิมันใหญ่เนี่ย สวยด้วยแล้วไม้นี่สุดยอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะ แกะเลยดีป่าวะแกะเลยดีกว่า มา แกะ แกะยังไงก็ต้องแกะนะลูกพี่ ยังไงก็ต้องแกะนะ <laughs> ไปไหน ไปอาบน้ำไปหนู โอ้โห ดูดิ นี่เป็นเทียนนะ โอเค อันนี้โบกซะเยอะเลยนะครับ แล้วไม้เนี่ย เหมือนไม้ ผมว่าน่าจะเป็นไม้สักนะ เออ ไม้เนี่ยสวยมากเลย ไม้สัก โอ้โห ผมจะบอกว่าถ้ายุค อันเนี้ยคือยุค ยุคของยุค ยุคกลางอ่ะ ผมมองว่ายังยุคกลางอยู่นะ ถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยเหมือนนางควรเนี่ย โอ้โห แกะโคตรยาก แทบจะไม่มีสิทธิ์แกะอะพี่ อือหือ นี่ก็ใช่ย่อยเนี่ย โอ้โห ดูดิเขา เขาอ่านมวลสารไปอีกเนี่ยพี่ อือหือ ใครดูนะครับ ชอบ ชอบตัวนี้นะ อ่า ใครดูแล้วชอบหัวหอมตัวนี้นะ เนี่ย ราคา เนี่ย ตัวเท่า ขนาดไซส์อ่ะ ขนาดมือผมอะ ก็มีราคานะครับ ราคาอยู่ที่หลักหมื่นนะ เออ ราคาอยู่ที่หลักหมื่น เราก็ซื้อมา เราซื้อมาก็ ก็เฉียดหมื่นอะ แต่เราไม่เอา ไม่เอาถึงหมื่นกลางๆนะครับ ผมเอาหมื่นนิดๆนะ เอาหมื่นนิดๆนะ หมื่นนิดๆผมก็ให้แล้ว ผมได้กำไรพันสองพันผมปล่อย แค่นั้นแหละ เออ เราพูดกันตรงๆ ใช่ เพราะว่าถ้าซื้อมาไม่มีกำไรผมก็ไม่ขาย ถูกเก็บไว้เอง <laughs> อันนี้พ่อค้าพร่ำเพ้อนะครับ เหมือนแบบน้อยใจนะ ขายแล้วไม่ค่อยได้มีกำไรกับเขา <laughs> เฮ้ย อ๋อ ผมว่าแล้ว ยอดเยี่ยม บารมี ผมนึกว่าไม่มี อ๋อ ไม่มีคนพิมพ์มาคุยกับผมนี่เอง ผมเพิ่งเห็นพี่บารมีมาคุยกับผมเนี่ย ผมก็ยังว่าอยู่ นี่ เห็นไหม เราซื้อหมด ผมซื้อหมด ใครสวดเก๊แท้เราไม่รู้ โอ้โห อันนี้ เขาก็เช่ามาจากวัด สวด สวดไปเรื่อยนะ <laughs> ถ้าสวดมั่ว สวดไปเรื่อยนี่ก็เลอะเทอะแล้ว เริ่มเลอะเทอะแล้วนะครับ <laughs> เราก็แกะ แกะให้เห็น แกะการพูด พูดเนี่ย พูดได้นะ เนาะพี่เนาะ ทุกคนพูดได้หมดแหละ แต่ไม่เห็นมีใครทำเลยเนาะ เราก็ทำให้รู้ ทำให้ ให้เข้าใจเลยว่า ไอ้ราคาหลักเนี่ย หลักนั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง และการทำกรรมวิธีของพิธีการเนี่ย มัน มันเป็นแบบไหนนะครับ เราก็ เราเกิดไม่ทันหรอก เราผมรุ่นเหลนแล้วอะ แต่ผมกล้าแกะแค่นั้นแหละ <laughs> คนอื่น เอ้ย อย่าไปแกะ อย่ามันเสีย เสียก็ซื้อใหม่นะพี่นะ แค่นั้นแหละ <laughs> เสียก็ซื้อใหม่นะครับ <laughs> อย่างน้อยทุกคนได้เห็นนะว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า เราจะได้ไม่หลงทางกันนะไอ้น้องคนนี้มันแกะแล้วเนี่ยเองไปดูในคลิปดิอ่าเห็นไหม เองลองไปดูในคลิปดิ เออเขาทำกันอย่างนี้นะมันต้องสวดอะไรอย่างนี้นะก็จบนะพี่นะเออก็จบ กระดาษออกมาแล้ว โหไม้สวยจริง ไม้เนี่ยแบบ โคตรสวย จริงๆเขาขายกันหลายหมื่นนะพี่แบบเนี้ยเออแต่ผมเอามาขายขายเนี่ยคือแบ่งปันอยากให้ทุกคนได้ใช้นะเพราะเมื่อละ เพราะผลสุดท้ายอะของมันก็วนกันอยู่แค่นี้นะครับก็ลองผลัดเปลี่ยนกันใช้ไป ถ้าถ้าคุณมีทุนทรัพย์นะอ่าต้องบอกงี้ถ้าเดือดร้อนอย่าซื้อนะพี่นะ พระไม่ช่วยแน่นอนนะพระจะสร้าง อ่าเขาวัตถุมงคลจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรความกดดันให้เราอีกนะครับ เอาไว้เหลือๆเออเอาไว้เหลือๆหรือ พอที่จะมีอ่ามีบ้างจนแบบไม่กระทบเรื่องในเรื่องการเงินนะเอออย่างนี้ซื้อได้นะพี่นะโอเคผมขูดออกมาหมดแล้ว โอเค นี่นี่นี่เห็นไหม โอเค แล้วนี่ก็เป็น หัวหอมที่ ผมเพิ่งขายหัวหอมที่เป็น อ่าอันนั้นนะก็สวยนะอันนั้นอาจารย์เต็มเลย อันนี้ก็อีกจะอีกทรงหนึ่งนะแต่เป็นไม้ไม้ที่เขาเรียกว่าหายากเหมือนกันอะ ไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ไม้เนี่ยก็ก็ถือว่าหายากแล้วนะครับแต่การแกะเนี่ยก็ถือว่าต้องเก่งนะเนี่ยหูดูดิ โคตรสวยเลย ผมหลงมนต์เสน่ห์เขาจริงๆนะของหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหม ดูดิอือหือ อย่างเงี้ยผมบอกเลยหมื่นห้าไม่มีหน้าเกลียดเลยอืมไม่มีหน้าเกลียดราคานี้ไม่มีหน้าเกลียดเลยครับ ส่วนใครซื้อได้นะถือว่าเก่งนะ ซื้อได้บอกผมด้วยนะว่าซื้อที่ไหนนะ <laughs> เออซื้อได้ที่ไหนนะครับบอกผมด้วยนะตอนนี้ผมมองผมมองว่าแค่เนื้อไม้ก็ แค่แค่แค่การมาให้เขาแกะให้เนี่ยคุณก็เขาบอกนะ ผมไม่นั่งคุยเขาวันนี้เขาบอกว่าแค่นั่งแกะให้ให้คนไปแกะเนี่ยก็สี่พันแล้วในยุคนั้นเมื่อสิบปีที่แล้ว แล้วไหนจะต้องมาใส่มวลสารไหนจะต้องซื้ออีกอ้าวซื้อสองซื้อสองหมื่นเจ็ด ในในรวมการแกะการอะไรเนี่ยสองหมื่นเจ็ดถูกไหม แล้วก็ทำพิธีค่าครูค่าอะไรอีกก็โดนไปสามหมื่นกว่าๆแหละผมมองนะ แล้วก็ ตัวนี้มันออกจากวัดนะ ความที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นตัวแบบ มีมี story อ่ะเขาเรียกว่ามี story มันก็จะเพิ่มมูลค่าในตัวเขาอีกนะครับ แต่เราดูจากเนื้อวัตถุเราอย่าไปมองในเรื่องของวันวันข้างหลังนะเราให้มองจากภาพความเป็นจริงนะพี่อ่ะพี่ต้องดูจากภาพความเป็นจริงนะเออเพราะเราจะซื้อของเนี่ยเราต้องมองจากของนะ ส่วนเรื่อง story อ่ะเอ้ยอ๋อน้องมันเป็นยังไงไงโอเคอย่าเล่าให้ฟังแต่ถ้า อยากจะเห็นว่าเออมันดียังไงดูไม้ก็น่าจะเข้าใจนะพี่ดูไม้เราก็ ดูไม้เนี่ยไม้มันถึงยุคขนาดไหนไม้เนี่ยมันแบบ โอ้โหดูดิเป็นประกายเลยนะ สวยเป็นประกายนะลูกพี่นะเห็นไหม ดูดิโดนเวลาโดนแสงเนี่ย เขาจะสะท้อนเนื้อไม้ออกมานะและอักขระเนี่ยผมบอกเลยจานได้แบบจี๊ดผมมากเลย ดูดิเป็นการเซาะเป็นการเซาะนะครับเป็นการขูดเซาะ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 แต่สวยมากนะเห็นไหม เนี่ย สวยมากเลยครับเป็นการพิถีพิถันตัวนี้แพงผมก็มองว่ามันไม่แปลกหรอก แค่การแกะก็พอเหนื่อยพอแรงแล้วนะครับไหนจะยันที่สวยอีก โอเค มันอาจจะมีความรุนแรงในการสั่นสะเทือนของโลกใบนี้นะพี่นะ <laughs> นี่ แล้วซื้อมานะผมบอกเลยผมซื้อปลัดขิกมาเนี่ย เช่ามาเช่ามาเช่ามาเนี่ยออกไปแล้วสามสี่ตัวนะครับซึ่งทุกคนมองเห็นค่าในชะมดของหลวงพ่อมาก และราคาเนี่ยให้กันเนี่ย มีแต่มิตรภาพและพี่น้องนะครับอย่างผมเหลือหัวหอมชิ้นสุดท้ายเนี่ย ผมพูดในไลฟ์เลยว่าผมเอาแค่หมื่นห้านะครับเออ ผมไม่รู้หรอกว่าในยุคไหนมันจะสูงเท่าไหนนะครับแต่ว่า หาแค่ เราเราพอใจในเรื่องของราคาแค่นี้ทุกคนอาจจะมองว่าแพง ก็ ก็ในอ่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองในความเป็นจริงนะครับ มันไม่มีแล้วครับในผมนับนับชิ้นได้แล้วตอนนี้ผมนับชิ้นได้แล้วว่ามันมีกี่ชิ้นนะครับ ที่ที่เราเห็นนะเรานับชิ้นได้แล้วอาจจะอยู่กับคนรวยๆอาจจะมีเยอะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นโอกาสของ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 พวกเรานะครับว่าเฮ้ยมันจะ พี่อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่มีหัวหอม ชิ้นขนาดนี้แล้วก็ราคาแค่ กลางเลยนะผมบอกเลยนะว่า ราคากลางมากนะ <laughs> ส่วนตัวผมอะกลางถึงต่ำเลยนะ <laughs> ผมเนี่ย เออ โอเคครับวันนี้เนี่ยเรามาแกะตูดชะมดให้ดูนะเห็นไหมแกะเอาดวงของผู้ใช้ออกเรียบร้อยแล้ว ชะมดตัวนี้ไม่มีเจ้าของแล้วนะครับเป็นตัวเปล่าส่วน พอเราจะไปทำไปใช้นะเราต้องทำตามขั้นตามตอนผมที่ผมบอกนะครับ บอกกล่าวหลวงพ่อให้จบนะครับขึ้นหิ้งอะไรบูชาให้เรียบร้อยนะครับแล้วจบ ด้วยการบอกกล่าวหลวงพ่อแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลวงพ่อและวัตถุมงคลนะครับนั่นคือการจบพิธีนะครับแล้วก็นำมาใช้ใช้ด้วยหลักการที่สมเหตุสมผลนะครับไม่ใช่ ใช้ในเรื่องที่ผิดนะใช้ในเรื่องที่ไปผิดลูกผิดเมียเขา ใช้ใน อ่า ในทางที่พอดีพองามนะครับ อ่า อย่าขอเกินกรรมนะครับ เรามีบุญมีกรรมนะ แต่อย่าขอเกิน limit ของตัวเองนะครับ อ่า วันนี้ผมพูดกล่าวถึงใครขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ขอตัว ลาไปก่อน อ่า วันนี้ก็มีมาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะ อย่าลืมขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ็นดูมาตลอดนะครับ ทุกคนคอย support ผมในทุกช่องทางก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มเรา อ่า คนที่คอยซื้อผมหลักสิบหลักยี่สิบได้กำไรห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท คือทุกคนก็เหมือนคอยสนับสนุนผม แล้วก็เป็นเฮียที่คอยเอ็นดูผมทุกคนเลย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ถ้าเรื่องราวดีๆเหล่านี้มีประโยชน์ต่อพวกท่านนะครับ ก็เย็นๆสองทุ่มมานั่งคุยกันใหม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ